สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องของวิธีเลือกใช้ปิ๊กอัพยังไงให้เหมาะสมนะครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องของวิธีเลือกใช้ปิ๊กอัพยังไงให้เหมาะสมนะครับ ในคลิปนี้นะครับต้องบอกว่าถือว่าเป็นการแนะนำแล้วก็ให้เป็นแนวทางแล้วกันนะครับ ว่าเราควรที่จะเลือกใช้เนี่ยปิ๊กอัพเนี่ยสไตล์ไหนแล้วก็กับวิธีการเล่นแบบไหนนะครับโอเคก่อนอื่นนะครับ วันนี้ผมเอากีตาร์ทรง Strat นะครับตัวนี้เป็น Tokai นะครับ made in Japan นะครับก็ปิ๊กอัพเนี่ยจะเป็น original อยู่แล้วนะเป็น single coil สามตัวนะครับ แล้วก็จะมีห้าแก๊กนะครับ หรือว่า selector ห้าทางนั่นเองนะครับ ซึ่งคุมปิกอัพทั้ง สาม ตัวนี้นะครับ แล้วก็จะมีหนึ่ง volume นะครับ แล้วสองโทนนะครับ โอเค แต่ในคลิปนี้นะครับ ผมจะปรับ volume นะครับกับโทน คือเปิดไว้สุดเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงปิกอัพคร่าวๆกันก่อนนะครับ ว่าปิกอัพแต่ละตัวเนี่ยมี character เสียงยังไงกันบ้างนะครับ โอเคนะครับ หลังจากที่ได้ฟังไปแล้วนะครับ เราจะสังเกตว่าปิกอัพเนี่ยทั้ง สาม ตัวเนี่ยมันจะเสียงไม่เหมือนกันเลยนะครับ ค่อนข้างที่จะแตกต่างกันนะครับ จริงๆมันมี สาม ตัวแต่ว่าเออมันมีด้วยกัน ห้า เสียงนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับจะเป็นแก๊กล่างนะครับ คือแก๊กที่หนึ่งนะครับ ส่วนแก๊กที่สองเนี่ยที่เราปัดขึ้นมาเนี่ยจะเป็นการผสมกันนะครับ ระหว่างตัว bridge นะครับ ตัวนี้ตัว bridge นะครับ กับตัว mid นะครับ ผสมกันนะครับ ก็คือแก๊กตรงกลางตรงนี้นั่นเองนะครับ แก๊กที่สอง ต่อไปแก๊กที่สามนะครับจะเป็นตัว mid ตัวเดียวนะครับ เรียกนะครับ bridge mid neck นะครับอ่าโอเคแก๊กที่สี่นะครับผสมกัน mid กับ neck นะครับแก๊กที่ห้านะครับจะเป็นเอ่อ neck อย่างเดียวตัวเดียวนะครับ เสียงที่ออกมานะครับจากที่ผมฟังนะครับ ตัวนี้ตัว bridge นะครับตัวนี้นะครับจะให้เสียงที่เอ่อมีความพุ่งนะครับ แล้วก็ย่านเสียงแหลมเนี่ยออกมาชัดเจนนะครับ ส่วนตัว mid ตัวนี้นะครับจะอยู่กลางๆนะครับ จะมีเสียงแหลมพุ่งออกมาบ้างนะครับ แต่ว่าก็ไม่แหลมเท่าตัว bridge นะครับ แล้วก็เบสเนี่ยจะอยู่ เอ่อกลางๆนะครับจะมีเบสมากกว่าตัว bridge นิดนึงนะครับส่วนตัวหน้านะครับคือจะมีเสียงเบสเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับส่วนเสียงแหลมเนี่ยจะเอ่อมีความนุ่มนวลไม่ได้บาดหูเหมือนเอ่อตัว bridge หรือตัว neck นะครับสรุปนะครับง่ายๆเลยก็คือตัวนี้นะครับให้ย่านเสียงที่ออกเป็นทางโทนแหลมพุ่งๆหน่อยนะครับตัวกลางนะครับให้เสียงกลางๆนะครับแล้วก็ออกไปทางย่าน แหลมนิดหนึ่งส่วนตัว neck นะครับให้ไปที่ย่านเสียงเบสละกันผมให้ย่านเสียงเบสค่อนข้างเยอะหน่อยคราวนี้นะครับพอเรารู้จัก character ของปิกอัพกันแล้วก่อนที่เราจะเลือกเล่นเนี่ยเลือกเล่นปิกอัพว่าเราจะเล่นตัวไหนเนี่ยเราควรที่จะฟังเพลงที่เอ่อเราอยากจะเล่นตามก่อนแล้วเราก็ลองเล่นดูนะครับโอเคนะครับอย่างสมมติว่าผมนะครับอยากเล่นเพลง Sweet Home Alabama แล้วกันนะครับอ่าโอเคผมจะใช้ปิกอัพตัวไหนเล่นนะครับก็เดี๋ยวผมลองเล่นให้หมดเลยทุกตัวก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวไปฟังกันเลยนะครับว่าเสียงมันเป็นยังไงกันบ้างนะครับ อ่าโอเคนะครับผมได้เล่นไปแล้วนะครับทั้งห้าตำแหน่งนะครับของ Selector นะครับส่วนตัวผมเนี่ยผมเลือกตำแหน่งที่สองกับสี่แล้วกันผมว่ามันเหมาะอ่ะสองกับสี่เดี๋ยวผมจะเล่นอีกทีนะครับ โอเคนะครับเพลงนี้เนี่ยถ้าฟังดีๆนะครับจากในต้นฉบับเนี่ยเสียงมันจะมีเอ่อคล้ายๆเสียง crack sound ซึ่งเป็นเอกลักษณ์นะครับของกีตาร์รู้สึกว่าเขาจะใช้ Tele เล่นละกันนะครับแต่ว่าเสียงที่แก๊กที่สองกับแก๊กที่สี่เนี่ยมันค่อนข้างที่จะใกล้เคียงนะครับมันมีเสียงของความเด้งของปิกอัพอยู่นะครับแต่ว่าแก๊กที่สองเนี่ยที่ฟังเนี่ยมันจะค่อนข้างชัดกว่าซึ่งมันเป็นแก๊กผสมระหว่างตัว bridge กับตัว mid นะครับมันทำให้เสียงที่ออกมาเนี่ยจะมีความพุ่งแล้วก็เบสจะน้อยกว่าแก๊กที่สี่นะครับแต่แก๊กที่สี่เนี่ยพอเราเล่นแล้วมันมีเสียงที่เด้งออกมาเหมือนกันแต่ว่าย่านเบสเนี่ยจะค่อนข้างเยอะกว่านะครับสรุปนะครับถ้าเราอยากได้ sound ที่เด้งๆในการเล่นเอ่อ picking ในการเกาหรือการเล่นเอ่อที่คล้ายๆกับเพลง Sweet Home Alabama เนี่ย เราควรที่จะใช้แก๊กที่สองกับแก๊กที่สี่เล่นนะครับโอเคนะครับต่อไปผมจะเล่นเป็นเอ่อเป็นตีคอร์ดธรรมดาแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับเล่น selector ห้าทางเหมือนเดิมนะครับ โอเคนะครับหลังจากที่ได้เล่นเอ่อห้าทางไปแล้วห้า ห้าแก๊กก็คือห้าเสียงแล้วกันนะครับเอ่อผมรู้สึกว่าเอ่อเสียงแก๊กที่หนึ่งเนี่ยเอ่อก็คือเสียงปิกอัพตัว bridge เนี่ยมันจะค่อนข้างแบบฟังแล้วแป๋นๆกว่าเพื่อนเลย เวลาเราตีคอร์ดเนี่ยมันจะให้เสียงที่แข็งๆหน่อยนะครับส่วนปิกอัพตัวอื่นนะครับมันจะมีเอกลักษณ์ของมันเลยนะครับอย่างปิกอัพตัวผสมเนี่ยเสียงแบบเสียงผสมเนี่ยเสียงจะออกเด้งๆนะครับส่วนตัวกลางนะครับก็ smooth หน่อยถัดไปนะครับแก๊กที่สี่ระหว่างผสมตัวนี้น่ะมันก็ยังเด้งอยู่นะครับแต่ว่ามันจะมีเบสเข้ามาผสมแล้ว นะครับแล้วก็แก๊กบนเนี่ยเบสจะค่อนข้างเยอะนะครับถ้าเราตีคอร์ดอย่างเดียวเนี่ยผมว่าเราจะเลือกเล่นสี่ตัวเนี้ย ตั้งแต่แก๊กที่สองถึงแก๊กที่ห้าเนี่ยเราเล่นได้จริงๆหนึ่งก็ตีได้นะครับแต่หนึ่งมันจะอย่างที่บอกนะครับมันจะเป็นแป้นหน่อยถ้าใครชอบแบบนั้นก็ไม่ผิดนะครับใช้เล่นได้แต่สองกับห้าเนี่ยผมว่ากำลังพอดีนะครับสองเนี่ยอาจจะได้ sound อีกอย่างหนึ่งสี่ก็จะได้อีกอย่างหนึ่งส่วนสามกับห้าเนี่ยสามก็อาจจะกลางๆหน่อยนะครับส่วนห้าเบสจะเยอะหน่อยนะครับอันนี้แล้วแต่ชอบเลยไม่ผิดนะครับต่อไปนะครับผมจะเล่นเอ่อสับคอร์ดเป็นฟังๆบ้างแล้วกันนะครับก็อาจจะใช้นะครับ selector นะครับทั้งห้าทางเลยนะครับแล้วเดี๋ยวมาฟังดูว่า sound นะครับเวลาเราสับคอร์ดเล่นจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ โอเคครับผมหลังจากที่ได้เล่นสับคอร์ดแบบฟังๆกันไปแล้วนะครับผมนะครับรู้สึกว่าวิธีการเล่นแบบนี้มันใช้ได้ทุกปิกอัพเลยเพียงแต่ว่าปิกอัพตัว bridge นะครับจะให้เสียงที่แหลมนะครับแล้วก็แข็งๆหน่อยพุ่งๆหน่อยส่วนแก๊กที่สองนะครับตัวผสมระหว่าง bridge กับ mid เนี่ยจะให้เสียงที่เด้งๆหน่อยนะครับกำลังมันเลยต่อไปตัวกลางนะครับเสียงจะไม่ค่อยโดดออกมามากนะครับจะกลางๆเลยนะครับสำหรับตัวกลางแก๊กที่สี่นะครับผสมกัน mid กับ neck นะครับเสียงนะครับจะออกมาเด้งๆหน่อยนะครับแต่ว่าเออไม่เด้งเท่าแก๊กที่สองนะตามความรู้สึกผมนะครับเออมันจะออก มีความเด้งๆแล้วก็มีเอ่อเบสเข้ามาผสมหน่อยนะครับแก๊กที่ห้าตัวนี้นะครับจะเอ่อสับเวลาสับเนี่ยมันจะนุ่มๆนะครับ เพราะว่าเอ่อให้เสียงเบสค่อนข้างเยอะนะครับในปิกอัพตัวเอ่อตัวหน้านะครับตัวนี้นะครับครับผมต่อไปนะครับเดี๋ยวจะเล่นเป็นเอ่อโซโล่บ้างแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะโซโล่ทั้งเสียงเอ่อ clean นะครับเสียง overdrive แล้วก็เสียง distortion นะครับสามเสียงเลยโดยวันนี้นะครับผมจะใช้นะครับเอฟเฟกต์ Brunetti นะครับ Super Lead Plexi นะครับโอเค ลองไปฟังเสียงกันเลยนะครับทั้ง clean overdrive แล้วก็ distortion นะครับ โอเคนะครับหลังจากที่ได้เล่นออกเป็นโซโล่แล้วนะครับทั้ง Clean Overdrive แล้วก็ Distortion นะครับส่วนตัวผมนะครับผมจะชอบในแก๊กที่สองนะครับแล้วก็แก๊กที่ ห้าแล้วกันนะครับผมว่าแก๊กที่สองเนี่ยมันจะค่อนข้างเด้งๆนะครับแล้วก็มีเอกลักษณ์ที่ดีเลยนะครับสำหรับกีตาร์ทรง Strat นะแก๊กที่ห้าเนี่ยผมว่ามันจะโซโล่ออกมาค่อนข้างนวลนะครับมันจะมีเบสเยอะๆมันจะอุ้มได้ดีนะครับส่วนแก๊กอื่นก็ได้นะครับอย่างแก๊กที่หนึ่งเนี่ยโซโล่ถ้าอยากได้เสียงพุ่งๆแบบแหลมๆเยอะหน่อยนะครับแล้วก็ปัดไปที่แก๊กที่หนึ่งนะครับแก๊กที่สี่เนี่ยจะคล้ายๆกับสองนะครับแต่ว่าผมว่ามันเด้งไม่เท่ากับสองเพราะว่ามันมีย่านย่านเบสของเอ่อปิกอัพตัว neck นะครับตัวหน้าผสมอยู่ด้วยนะครับมันเลยทำให้เสียงที่เราเล่นน่ะมันไม่เด้งเท่าแก๊กที่สองคือมันไม่พุ่งออกมาเท่าแก๊กที่สองนะครับส่วนแก๊กที่สามเนี่ยผมให้กลางๆแล้วกันแต่ว่าเราจะเอาไปเล่นเอาไปโซโล่เนี่ยจริงๆมันใช้ได้หมดนะครับต่อไปนะครับก็จะเป็นภาค rhythm แล้วกันนะครับเรียกว่าภาค rhythm โดยผมจะใช้เป็น distortion นะครับก็เอฟเฟกต์ตัวเดิมเลยครับแล้วก็เล่นห้าทางนะครับเหมือนเดิมเลยโอเคไปฟังกันนะครับ ครับผมก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับภาค rhythm นะครับผมจะอธิบายอย่างนี้ดีกว่าถ้าอยากให้ อ๋อเสียงเบสมันกระชับนะครับเวลา rhythm เนี่ยเราต้องปัดนะครับไปที่ปิกอัพนะครับตัว bridge นะครับเพราะว่าตัว bridge เนี่ยมันจะให้เสียงเบสที่ค่อนข้างกระชับนะครับเนื่องจากตัวเนี้ยเวลาเราเล่นเนี่ยมันจะออกย่านเสียงแหลมอยู่แล้วอย่างที่ผมบอกไปเมื่อต้นคลิปนะครับเวลาใส่เบสเนี่ยมันจะรู้สึกว่าเบสมันจะพอดีถ้าเราเอ่อ rhythm เนี่ยเราปรับปิกอัพมาที่ตัวหน้าเนี่ยซึ่งตัวหน้าเนี่ยเบสมันจะเยอะอย่างที่ผมบอกตั้งแต่ตอนแรกนะครับทั้งต้นคลิปนะปิกอัพตัวหน้านะครับมันจะไล่เสียงกันนะครับแหลมกลางเป็นเบสเยอะที่สุดนะครับตัวนี้นะครับเมื่อเราเล่น rhythm เนี่ยเบสมันก็จะฟังแบบเบลอๆหน่อยหรือจะฟังอุ่นๆหน่อยอันนี้ก็แล้วแต่ความชอบนะครับสมมุติคนที่ชอบเอ่อ rhythm ไม่ต้องการแบบความพุ่งความหนักมากนะครับอาจจะใช้ปิกอัพตัวผสมตัวที่สี่ตัวสามก็ได้หรือตัวบนก็ได้นะครับก็แล้วแต่แนวเพลงนะครับแล้วแต่ความคิดแต่ละคนแล้วก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะครับว่าชอบ rhythm แบบไหนนะครับครับทั้งหมดที่เล่นไปทั้งหมดนี้นะครับคือแนะนำการเลือกใช้ปิกอัพนะครับว่าเราจะใช้ปิกอัพนะครับเล่นแนวไหนเล่นยังไงกันบ้างนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ความเหมาะสมของแนวเพลงด้วยนะครับแล้วก็สิ่งที่สำคัญนะครับที่ผมว่าสำคัญนะครับเราควรที่จะฟังนะครับว่าเขาใช้ sound ยังไงในการเล่นเราก็ต้องปรับให้ใกล้เคียงนะครับวิดีโอนี้นะครับผมได้แยกๆออกมาเป็นส่วนนะครับพยายามจะทำให้เพื่อนๆนะครับได้ฟังเสียงของความแตกต่างนะครับแต่ละปิกอัพแล้วก็วิธีการปรับเสียงนะครับให้ปิกอัพออกมาชัดเจนที่สุดนะครับเพื่อนๆจะแยกแยกฟังได้นะครับสุดท้ายนี้นะครับก็ต้องขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายๆอย่างด้วยนะครับขึ้นอยู่กับกีตาร์ของเรานะครับว่ากีตาร์ของเราเนี่ยให้ sound แบบไหนปิกอัพของเราจะให้เสียงเป็นแบบไหนนะครับตู้แอมนะครับจะเป็นยังไงนะครับทุกอย่างมันมีองค์ประกอบของมันหมดนะครับมีผลหมดนะครับแต่ว่าบางอย่างรู้รายละเอียดพวกนี้ได้มันจะสามารถช่วยให้เราค้นหา sound ที่เราชอบได้บางทีนะครับไม่จำเป็นนะครับที่ผมบอกผมชอบแก๊กนู้นแก๊กนี้นะครับอันนั้นก็คือผมบอกผมชอบนะครับแต่ว่าเพื่อนๆเนี่ยอาจจะชอบไม่เหมือนผมก็ได้นะครับอาจจะชอบอีก sound หนึ่งอีก sound หนึ่งก็ลองเอาไปปรับแต่งลองเอาไปใช้กันดูนะครับหวังว่าคลิปนี้นะครับคงจะมีประโยชน์กับทุกๆคนนะครับ